สร้างความประทับใจให้ลูกค้าด้วย CRM การจัดการลูกค้าสัมพันธ์หรือ CRM นะคะ เป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพสำหรับธุรกิจในการจัดการความสัมพันธ์กับลูกค้า ด้วยระบบ CRM ที่เหมาะสม ธุรกิจนะคะสามารถมอบประสบการณ์ส่วนบุคคล เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการสื่อสารและปรับปรุงการรักษาลูกค้าได้อย่างมากค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงวิธีการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าด้วย CRM กันค่ะ อย่างแรก CRM ช่วยสร้างประสบการณ์ส่วนบุคคลได้ค่ะ หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าด้วยระบบ CRM ก็คือการมอบประสบการณ์ที่เป็นส่วนตัวด้วยการรวมข้อมูลของลูกค้านะคะ ทีมที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าได้ เช่น ประวัติการซื้อ การตั้งค่าการสื่อสาร และความสนใจนะคะ เพื่อนำข้อมูลเหล่านี้นะคะ มาสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าแต่ละราย หรือแต่ละกลุ่มได้อย่างเหมาะสม โดยเรามุ่งหวังว่าลูกค้าจะมีความพึงพอใจที่มากขึ้น และมีความภักดีต่อแบรนด์หรือธุรกิจของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่น การนำเสนอโปรโมชั่นที่ปรับให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าแต่ละคน การให้คำแนะนำหลังการขาย หากลูกค้าพบเจอปัญหาใด ๆ ของแต่ละคนเป็นต้นค่ะ อย่างที่2นะคะ ใช้ CRM เพื่อการสื่อสารที่ถูกต้องและรวดเร็วค่ะ นอกจากการปิดการขายแล้วนะคะ ธุรกิจจำเป็นต้องมีการบริหารจัดการคำถามต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการขายค่ะ หากธุรกิจสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว สามารถแก้ไขปัญหาของลูกค้าได้ แน่นอนค่ะว่าความประทับใจในตัวแบรนด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการบริการนั้นจะเพิ่มสูงมากขึ้นค่ะ ซึ่งตัวระบบ CRM เนี้ยมีส่วนช่วยอย่างมากในการปรับปรุงการสื่อสารนะคะ ธุรกิจสามารถติดตามการโต้ตอบของลูกค้าผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ อีเมล โซเชียลมีเดีย หรือช่องทางอื่น ๆ ที่เรามี ซึ่งจะช่วยให้ธุรกิจสามารถตอบสนองต่อคำถาม และประเด็นต่างๆ ของลูกค้าได้อย่างถูกต้อง และทันท่วงทีค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ระบบ CRM ยังช่วยให้ธุรกิจสามารถดำเนินการพวก Workflow หรือการสื่อสารได้อย่างอัตโนมัติ อย่างเช่น การส่งอีเมลติดตามผล หรือการจัดตารางนัดหมายนะคะ ตรงนี้สามารถประหยัดเวลาการทำงานของทีมงาน รวมถึงสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการให้ข้อมูลได้เหมาะสมกับเวลาที่ลูกค้าต้องการด้วยค่ะ ต่อมานะคะ CRM ค่ะสามารถคาดการณ์ความต้องการของลูกค้าเบื้องต้นได้ อันนี้เป็นหนึ่งวิธีในการสร้างความประทับใจให้ลูกค้าด้วย CRM นะคะ เพราะว่าการคาดการณ์ความต้องการของลูกค้าด้วยระบบ CRM ค่ะ มีบันทึกข้อมูลต่างๆ ทั้งที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าตรงๆ และข้อมูลทางอ้อมของลูกค้าทำให้เราหรือธุรกิจของเราเนี่ยสามารถคาดหวังหรือคาดคะเนความต้องการของลูกค้าได้ สามารถระบุรูปแบบและแนวโน้มพฤติกรรม ความชอบของลูกค้าแต่ละคนหรือแต่ละกลุ่มได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้ธุรกิจสามารถคาดการณ์ความต้องการของลูกค้า และจัดหา solution หรือนำเสนอสิ่งที่ลูกค้าน่าจะมีความต้องการเชิงรุกได้นะคะ ตัวอย่างเช่น ธุรกิจสามารถเสนอคำแนะนำผลิตภัณฑ์ หรือมีการเตือนลูกค้าถึงการนัดหมายที่กำลังมาถึง รวมถึงให้ข้อเสนอเฉพาะบุคคล ซึ่งปรับให้เหมาะกับความสนใจของลูกค้าแต่ละรายเป็นต้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ CRM ยังช่วยให้เราให้บริการลูกค้าที่ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น หนึ่งในวิธีสำคัญที่สุดในการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าด้วย CRM ก็คือการให้บริการลูกค้าที่เป็นเลิศนะคะ ด้วยการรวมข้อมูลลูกค้าและปรับปรุงการสื่อสารให้คล่องตัว ธุรกิจเราสามารถมอบประสบการณ์บริการลูกค้าที่ราบรื่น และไม่ยุ่งยาก นอกจากนี้ค่ะ ระบบ CRM ยังช่วยให้ธุรกิจสามารถติดตามความพึงพอใจของลูกค้า และระบุจุดที่ต้องการปรับปรุง ซึ่งพวกนี้จะช่วยให้เราหรือธุรกิจของเราสามารถแก้ไขปัญหาของลูกค้าในเชิงรุก และปรับปรุงประสบการณ์การบริการของลูกค้าโดยภาพรวมได้อีกด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ตอบแทนความภักดี ธุรกิจต่างๆนะคะ สามารถสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าด้วยระบบ CRM โดยตอบแทนความภักดีด้วยการติดตามการโต้ตอบกับลูกค้า และประวัติการซื้อนะคะ ธุรกิจสามารถระบุลูกค้าที่ภักดีที่สุดของคุณ และมอบข้อเสนอพิเศษ ส่วนลดและรางวัลแก่พวกเขาได้นะคะ รวมทั้งยังสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในระบบสมาชิก ซึ่งเป็นการขอบคุณ และเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับลูกค้า ให้ลูกค้าภักดีกับแบรนด์ต่อไปค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะไม่เพียงสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้าทำธุรกิจกับบริษัทของเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ยังแสดงให้เห็นว่าธุรกิจของคุณเนี่ยให้คุณค่าและชื่นชมลูกค้าของพวกเขานะคะ โดยสรุปค่ะ การสร้างความประทับใจให้ลูกค้าด้วย CRM นั้นจะเกี่ยวข้องกับการมอบประสบการณ์ส่วนบุคคล ปรับปรุงการสื่อสาร คาดการณ์ความต้องการของลูกค้า มอบบริการที่ดีเยี่ยมแก่ลูกค้า และการตอบแทนความภักดีด้วยการใช้ประโยชน์ของพลังจาก CRM ธุรกิจนะคะ หรือองค์กรของเราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและยาวนานกับลูกค้า ซึ่งนำไปสู่การเพิ่มยอดขายและการรักษาฐานลูกค้าเดิมของบริษัทต่อไปค่ะ